หม้อนึ่งด้วย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพีพัทยานะครับ ตอนนี้ผมมาถึงยังบ้านของฌอนนครอินทร์นะครับ ที่นี่ ชื่อบ้านอะไรนะครับฌอนที่นี่
ที่นี่เถียงนาควายปริญญา
นี่นะครับ แล้วตอนนี้คุณฌอนกำลังจะทำอะไรให้ผมรับประทานครับวันนี้
อันนี้เมนูปลาดุกครับวันนี้มีในหม้อนึ่งนี่ในหม้อนึ่งนี้จะเป็นต้มปลาดุกใส่ใบส้มมงป่า
เนี่ย ใช่ใส่ใบ
ส้มม
ส้มมงป่า
งป่า ภาษากลางเขาเรียกใบชะม่วง
นั้น ใบช่อม่วง
เปรี้ยว
ว้าว
อันนี้ต้มนะครับ
อันนี้ต้มสำหรับต้มนะครับ
เราจะต้มเป็นตัว
โอ้ยปลาดุกเลี้ยงเองไม่ต้องไปตลาดเลยนะครับ
เราจะ ไม่หั่น ครับไม่ปลาดุกเราเลี้ยงเอง
ครับผม
อันนี้เราจะย่าง
นี่เราจะย่างนะครับว้าวว้าวนี่จะต้มนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ย่าง เนี่ย สองเมนูปิ้งย่างแล้วก็ต้ม
แล้วก็ นี่ก็คือถ่านนี่ก็ไม่ต้องไปซื้อหาถ่านไหนนะครับเด็ด
ฟืนครับเนี่ย
เด็ดเอา
ข้างบ้าน
ข้างๆ
ครับ อันนี้มันจะเป็นกิ่งยาง
กิ่งยาง
ส่วนที่เอาเขาเรียกว่าไม้อ่อยไฟเนี่ย
ไม้อ่อยไฟ
ไม้อ่อยไฟนี่เราจะใช้
ต่อมาตอนนี้ได้ไม้อ่อยไฟเนี่ยไม้อ่อย
ไม้อ่อยไฟเวลาเราก่อไฟเริ่มก่อไฟเราจะใช้เล็กๆอย่างเงี้ยอันนี้เขา
ใช่เล็กๆนั่น อ่อยไฟนะครับคุณผู้ชมครับ
อ่อยไฟอย่างดีเขาเรียกว่าไม้ยูคา
โอ้โหเขา มาอยู่ค่ะคือเขาใช้คำสรรพนามว่าไม้อ่อยไฟเหมือนสาวๆอ่อยหนุ่มครับประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ
ลิปตัส ไม้อ่อยไฟ อ่อยเนี่ย
อ่อยเข้าไปครับ
อ่อยแล้วมันก็จะ ไฟติดเร็วครับ แล้วพอเราอ่อยเสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้ใหญ่
เอาไม้ใหญ่
ไม้ฟืนนี่คือ
ไม้ฟืนนะครับคุณผู้ชมครับนี่
ฟืนตัวนี้ก็จะกิ่งยางยางพารา
กิ่งยางโอ้โหนะครับสบายๆเลยนะครับโดยที่หม้อนะครับข้างนอกเราจะไม่ต้องขัดนะครับมันจะเป็นหม้อดำๆ
ไม่ทานมันจะเคลือบไว้จะมันไม่ทำให้หม้อที่ ดำๆอย่างนี้มันจะทำให้หม้อเราใช้ได้ทนนาน
ถูกต้องครับเราก็ใช้ไม้ฟืนได้นะครับคุณผู้ชมครับนะครับสำคัญ
ใช่ ครับแล้วเราก็ ฟืนเราก็ไม่ต้องไปใช้ตังค์ซื้อ
ถูกต้องครับ
เพราะว่าเราเอากับธรรมชาติกิ่งฟืน
โอ
ถ้าเราใช้เตาแก๊สก็หลายร้อย
้ ใช่ครับนี่ครับ
ต่อ เดือน
ชีวิตธรรมชาติจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ว้าวว้าวว้าวเลยนะครับ
ฟืน
เดี๋ยวเรามีอะไรเซอร์ไพรส์อีกเยอะนะครับตามผมไปนะครับคลิปนี้1 วันกับ1 คืนนะครับว่าอย่างนั้นเต็มๆเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมก็ระหว่างรอต้มป่าปลาดุกของคุณฌอนนครอินทร์นะครับ เราก็มาดูบรรยากาศโดยรอบของเขานะครับ นี่ฮะผมชอบคำนี้แล้วมากๆเลยนะคุณผู้ชมว่าควายปริญญานะครับ เราไม่ได้ดูถูกคนที่จบปริญญามานะครับเพียงแต่ว่าคำว่าควายปริญญาของคุณฌอนเนี่ยนะครับพ่อต้องขายควายให้ตัวเองเรียนจบปริญญา นี่ก็คือการ คำว่าควายปริญญานะครับคุณผู้ชมครับ สำคัญมากๆนะครับนะฮะมันเป็นคำที่บาดลึกไปในใจนะครับ นี่นะครับ จี้ซอนบินนะเป็นชื่อเกาหลีซะด้วยนะครับ นะฮะ และนี่ก็คือกระต๊อบไม้ของคุณฌอนนะครับ นี่นะครับ ซึ่งคืนนี้ผมก็ขอซุกกายานอนอย่างที่นี่แน่นอนนะครับคืนนี้นะครับ ยังไงก็ติดตามเราไปนะครับ เดี๋ยวตอนช่วงเย็นๆผมจะพาคุณผู้ชมไป ดัก กุ้งฝอยนะครับ ซึ่งคุณฌอนก็เตรียมไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ กุ้งฝอยที่จะไปดักค่ำคืนนี้นะครับ แค่เห็นแล้วก็น่าสนุกใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับทำเองนะครับเนี่ยครับทำดักกุ้งฝอยแล้วก็มีเหยื่อวางนะครับว่าอย่างนั้นนะครับ สนุกแน่ครับค่ำคืนนี้นะครับ ตามเราไปนะครับ ว้าว ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ น้ำเดือดน้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลาลงไปนะครับ นี่นะครับ ว้าว น่ารับประทานเลยนะครับเนี่ยนะง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ น้ำลายไหลแล้วตอนนี้
เราทำฟืนหารเนี่ย ฟืนเนี่ยมันจะ เห็นไหมฝรั่งมันจะย่างเนื้อลมควันอะไรพวกนี้
อ๋อ
ฟืนเนี่ยมันไม่มีสารเคมี
ครับ
พอมันไม่มีสารเคมีเนี่ย อาหารเราจะอร่อยกว่าเราทำเตาแก๊ส
อ๋อ
แก๊สเราใช้แก๊สเนี่ยมันจะไม่
มันจะมีสารเคมี
อร่อย
ครับผม
ถ้าฟืนเนี่ยมันจะอร่อยกว่า
ใช่ถูกต้องเลยนะครับ
แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็จะ อาจจะหาฟืนยากอะเนาะ
ครับ
บางคนไม่ได้อยู่ป่าแต่ว่าเขาก็ใช้แก๊สไป
ครับ คนเมืองเนาะก็ไม่รู้จะหาฟืนที่ไหน
ครับครับ
แต่เราอยู่ตามป่าเงี้ย
เราสะดวกเราสะดวกเราสะดวก
ซ้ายขวาก็มีแต่ฟืนเลยนะครับ นี่แหละครับ
แต่ ยังไงแก๊สก็แก๊สกับฟืนมันแตกต่างกันตั้งแต่เราทุกอย่างเราใช้เงินอ่ะอันนี้เราไม่ต้องไปใช้เงินเราเดินไปหาเก็บเลย
ครับ ครับ หาเก็บเลย ถูกต้องครับ
ครับ แล้วก็ อย่างหม้อเราดำ
อือฮึ
หม้อเราดำเนี่ยมันดำแต่ข้างนอก
ทำแต่ข้างนอกแต่ข้างในตะติ้งนงโอ้ยดูสิครับคุณผู้ชมครับ
ข้างในมันสะอาด ครับข้างในสะอาด
เดือดพล่านเลยครับ
ร้อยร้อยครับ
แล้วไฟมัน
ครับ
แบบร้อนแบบสะใจเลยนะ
ครับร้อนร้อนแบบร้อนแบบฟืน
ถึงเลยนะครับเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ แค่นี้ก็น่ารับประทานแล้วนะครับ
เริ่มหอมละหอมละ
กรบตรุบภาษาเขมรมัน เดี๋ยวยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตนะครับ รับประทานต้มอะไรนะครับ คุณฌอน
ต้มปลาดุกป่า
น่าคลิปนี้ใช้ชื่อว่าต้มปลาดุกต่อป่านะครับ
ปลาดุกป่าปลาดุก ครับปลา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 เราเพราะว่า
สวัสดีนะครับ
เราใช้ใบชะมวงป่า
นั่นแหละ
ครับ